วิธีทำเครื่องตรวจเช็คไฟนะครับ เราก็เอาหลอด ไส้ หนึ่งหลอดนะครับ แล้วก็เอา แอล อี ดี หนึ่งหลอดนะครับ การเช็คหลอดไส้ก็คือเราจะรู้ว่า มีไฟขั้วบวกขั้วลบนะครับ แต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าขั้วไหนเป็นขั้วลบขั้วไหนเป็นขั้วบวกนะครับ แต่ถ้าเราใส่ แอล อี ดี ด้วยนะครับ เราจะรู้ว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วไหนเป็นขั้วลบนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ผิดขั้ว แอล อี ดี มันจะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับ อันนี้ผมใส่ผิดขั้วนะครับ เห็นไหมครับ แอล อี ดี ยังไม่ติดนะครับ เพราะว่าผมใส่สลับขั้ว แต่ที่รู้ๆแน่ๆก็คือ เรามีไฟขั้วบวกขั้วลบก็คือใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ แอล อี ดี ติดนะครับ ติดสองหลอดก็คือ ขั้วที่เป็นสายสีแดงขั้วบวก สายสีดำก็คือขั้วลบนะครับ คือเรารู้ได้เลยนะครับ ว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับ วิธีการทำก็คือเราเอาสายธรรมดานะครับ มาใส่กับเข็มนะครับ มาบัดกรีใส่กับเข็มนะครับ แล้วก็เอาใส่กับหลอดไฟนะครับ เวลาเราจะหาไฟเราก็จิ้ม จิ้มเข้านะครับ จิ้มเข้าตามสายไฟนะครับ ว่าขั้วไหนมีไฟขั้วบวกขั้วลบ นะครับ แต่ไฟใช้สำหรับ สิบสอง โวลต์เท่านั้นนะครับ สำหรับคลิป ดีๆแบบนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆลงให้ดูนะครับ